สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับ 888 พารวยคือเก่าเนาะแม่เนาะค่ะ มาฮอดมาเจอกันแล้วก็สวัสดีแม่ๆ แล้วก็เอฟซีทุกคนเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะ แนวทางของรัฐบาลไทยของเฮาเนาะแม่เนาะ ก็ปล่อยไปแล้วเด้อจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายแม่เบิ่งเด้อจ้ะ โค้งสุดท้ายยังย้ำคือยังเป็นเก่าเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเฮาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาเจอกันเป็นแนวทางของลาวพัฒนาเนาะแม่ ลาวพัฒนาเนาะแม่เนาะ มื้อนี้มาเจอกับลาวพัฒนาจ้ะ แนวทางของลาวพัฒนาของเฮาแม่จ้ะ ในเมื่อมื้ออื่นนี่ก็เป็นวันที่ 16 เนาะแม่ มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่ 15 เดือน 2 2566 เนาะแม่เนาะ มาพ้อกันกับแนวทางของลาวพัฒนาของเฮาตามเคยตามเดิมเนาะแม่ นัดกันที่เดิม เจอกันที่เดิมเหมือนเดิมทุกๆ อย่างจ้ะแม่จ๋า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ 888 พารวยนี่เด้อจ้ะแม่ๆ เนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่เนาะ มื้อนี้กับผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ขอให้คนนั้นเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปกับ 888 พารวยเนาะจ้ะเนาะ มีเรื่องสิมาบอกแม่ๆ เนาะจ้ะ แจ้งแม่ๆ อีกทีหนึ่งว่า มีคนหลายๆ คนถามเข้ามาว่า พารวย เป็นหยังจั่งบ่เห็นจักเทื่อ พยายามหาอยู่ก็บ่เห็น มีช่องทางเดียวเด้อแม่ ที่ปล่อยเข้าไปจ้ะ ที่คลิปของ 888 พารวยปล่อยลงไปคือช่องทางในยูทูบแค่นั้นเนาะแม่เนาะ บ่ว่าสิเป็นอินสตาแกรม หรือว่าสิเป็นเฟซ หรือว่าเป็นติ๊กต็อก บ่ได้ลงเด้อแม่เด้อ ลงช่องทางเดียวคือยูทูบจ้ะแม่ แม่เข้าไปในยูทูบเนาะ แล้วก็พิมพ์คำว่า 888 พารวยนะจ๊ะ แม่ก็รันไปเรื่อยๆ จ้ะ แล้วก็สิเป็นเจอหน้าโปรไฟล์ก็สิเป็นรูปหมีสองโตเนาะแม่เนาะ รูปหมีนี่สองโตของเฮาเนาะแม่เนาะ นี่จ้ะ นั่นคือเป็นสัญลักษณ์ของ 888 พารวยเนาะจ้ะ เอา มื้อนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะแม่เนาะ เบิ่งเด้อจ้า ลาวพัฒนานะแม่ งวดประจำวันพุธที่ 15 เดือน 2 2566 เนาะแม่จ๋า ดูนะจ๊ะ เด่น 7 รอง 0 จ้ะแม่เนาะ เด่น 7 รอง 0 ฟันเน้นๆ ก็คือ 7 นะแม่ สายวิ่งสายรูดจัดนะแม่นะ สายวิ่งสายรูดจัดนะจ๊ะ สายวิ่งสายรูดดูนะจ๊ะ เน้นๆ นะแม่ เม็ดเดียวคือ 270 จ้ะ ตัวรองก็คือ 079 เนาะแม่เนาะ แล้วก็ฟันที่สองตัวนะแม่ 70 72 20 นะจ๊ะแม่ ตัวกันก็คือ 79 90 30 นะจ๊ะ ดูนะจ๊ะ ดูแล้วก็แคปนะจ๊ะแม่ แคปแคปนะจ๊ะ เอฟซีจ๋า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ 88 พารวยนี่เด้อจ้ะ คนละแชร์สองแชร์ก็กราบขอบพระคุณแม่ๆ แล้วก็เอฟซีทุกคนเนาะจ้ะ ที่ยังฮักแล้วก็ยังแพงกัน กดไลค์กดแชร์ติดตามกันเรื่อยๆ เนาะแม่เนาะ 888 ก็สิมีแนวทางดีๆ ตัวเลขดีๆ ตัวเลขสวยๆ มาฝากแม่ๆ และก็เอฟซีคือเก่าค่ะ มื้อนี้สั่งตำลาวแซ่บๆ นะจ๊ะแม่ สั่งตำลาวเลยจ้ะ แซ่บๆ โทรสั่งไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮาเนาะ ดูนะจ๊ะ ย้ำอีกทีคือเด่น 7 รอง 0 นะแม่ ฟันเน้นๆ ที่ 7 นะจ๊ะ สายวิ่งสายรูดจัดนะ สายวิ่งสายรูดจัดนะจ๊ะ เน้นๆ ก็คือ 270 จ้า ตัวรองก็คือ 079 นะจ๊ะแม่ ตัวเน้นก็ 70 72 20 นะจ๊ะ ตัวรองก็ 79 90 30 นะจ๊ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ 888 พารวยเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้แม่ๆ แล้วก็เอฟซีทุกคนเฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปพร้อมๆ กันเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า